เจ้าหน่อย
อย่าเอาหน่อย ให้ซื้อหลายๆมันจังสิเบิดหนี้ว่าซั่น
เอาหนักๆเลยบ่ครับ
คันแม่นเบิกทรัพย์ซื้อก็สิซื้อบ่หลายคือว่าหั่นล่ะแปดเจ็ดมันตัวเก่าเนาะเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่เลขตัวเก่าเบิกทรัพย์ก็ท่วงเพิ่นอยู่เด้อีพ่อคันตัดเลนสองตัวเจ้าสิเอาเจ็ดแปดแปดเจ็ดบ่มันคือตัวเก่าว่าซั่นเลาว่าเอาโลดเลาว่าจั่งซี้ตัวเก่านั่นล่ะตัวมันบ่อั้นเลาว่าจั่งซี้แหมบ่แม่นเลาได้หลายอยู่บ่คุณพ่อขายไอติมก็ได้ ที่แรกก็รู้จักเพิ่นทางสายโทร สายโทรเนาะก็บ่เชื่อพอปานใดดอกบ่ซื้อนำเก้าหกหกนั่นน่ะที่จริงเขาถูกสามตัวมาตลอดเดะ
สามตัวสามงวด
เพียงเขาบ่ได้ออกสื่อเขามันมันเป็นเลขลับอักเอาบ่บอกไผคนในบ้านก็บ่รู้ปานใดเดะเฉพาะคนไปเอาเลาว่า
เลขลับอักเอา
ไปเอาเพิ่นคืออักเอาเขาเจ้าย้านเลขอั้นว่าซั้นย้านซื้อบ่ได้เขาเจ้าซื้อกันเฉพาะซุมที่ไปเอาว่าซั้นเขาถูกสามตัวแหน่สองตัวแหน่ถูกจนว่าเขาเจ้าเซาขอ อุ้ย
เขาเจ้ารวยบ่โอ้เขาเจ้ารวยแล้วเลิก
รวยแล้วเลิกบ่เลยว่า อ้าวคือเลิก
ครับ
เอาบ้านหลังละล้านสามหลังสี่หลังรถก็จักเท่าใดคันขี่ก็ได้ขอดูหลายเพิ่นละขอลูกสาวบัดนี้เขาเจ้าก็เลยเซาไปขอว่าซั่น
ครับ
ก็เลยไปมื้อนั้นเพิ่นก็ทำพิธีเอาก่อนแล้วภูมิหนึ่งเพราะว่าภูมินี้เพิ่นสิซื้อลับๆแต่ว่าเบิกทรัพย์ก็ได้มาอยู่ คือได้จากเพิ่นหยิบลอตเตอรี่นั่นล่ะคือในใจรู้แล้วว่าเพิ่นไปเอาเลข แต่ว่าภูมิอีกภูมิหนึ่งนี่ผีย่างออกจากต้นมะขามนี่บ่ทันได้เข้าฮอดในดอนเด้พี่น้อง ไปมื้อนั้นแบบ ใจออกเลยว่าเฮ็ดจั่งใดน้อเจ้าของที่ก็บ่ได้ถามหา ป่านนี้โชคดีว่ามีศาลอยู่ติดถนนก็เลยว่าคุณพ่อว่าซั้นเราเอาอยู่ศาลได้บ่อันนี้สิเป็นอีกคนหนึ่งเอา คือท่านรองกับ อั่นพ่อจ้ำเป่าสักเคเพิ่นสิเอาสองคนเราเอาอยู่ศาลนี่ได้บ่บ่ต้องเข้าไปดอกในเมื่อเราบ่ได้คุยกับเจ้าของที่เพิ่นมาก่อนว่าซั้นเพิ่นก็เลยว่าสิได้อยู่บ่ฮึเพิ่นว่าข้างในนี่แม่นแท้เด้สามตัวปั๊วๆโลดเด้เพิ่นว่า มันก็ภูมิเดียวกันเราเอิ้นเพิ่นออกมาได้อยู่พ่อเราจุดธูปเอิ้นอัญเชิญปู่ตาอยู่ข้างในน่ะออกมาเลยว่าจั่งซี้ปรากฏว่าได้อีหลีที่เพิ่นซูนเบิกทรัพย์หั้นน่ะ ตั้งกล้องปุ๊บมึนหัวยาวยาวยาวเข้ามึนเข้าคือจั่งสิมีแนวมาสิงนี่สิแบบว่าอาการที่แบบว่าสิหลับไปเลยนะ เพิ่นก็เลยยกมือขอเพิ่นว่าลูกหลานมาจากอุดรเป็นช่อง YouTube มาถ่ายทำสิเอาเลขไปฝาก เอฟ ซี ว่าซั่นให้เขาถืกเบิดประเทศเด้อให้ถืกสามตัวสิกลับมาเลี้ยงดอก เพิ่นได้ว่ามีแต่ผู้ได้แต่ว่าบ่มีผู้เลี้ยงเพิ่นว่าบ่มีผู้เฮ็ดให้เพิ่นว่าเลี้ยงก็เลี้ยงน้อยๆกินบ่อิ่มเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยว่าอั่นลูกสิกลับมาเลยว่าขอให้ลูกถูกสามตัวลูกสิเอาเหล้าให้ไก่โตผลหมากรากไม้ก็เลยว่าจั่งซี้บาดนี้เพิ่นก็เลยไม้ออกไม้ออกเนาะอาการที่แรกหั้นน่ะมีพ่อใหญ่อันหนึ่งท้วงเพิ่นว่าอีหล่าถ้าอีหล่าซูนจั่งซี้น่ะซื้อโลดเด้อเลขมันสิถูกเพิ่นว่าถ้าบ่ซูนนี่คือบ่ถูกว่าซั่นแต่ว่าพ่อพ่อเราเอากลางเว็นบ่ได้บ่มันก็บ่ได้แหล้วเพิ่นให้แต่เฉพาะกลางคืนคันสิดีเที่ยงคืนแฮ่งดีช่วงที่ว่าเพิ่นออกมา
ครับ
สิเห็นเป็นโตออกมาเลยคือเที่ยงคืนสี่ทุ่มห้าทุ่มขึ้นไปบาดนี้ก็เลยย่างข้ามไปขอข้ามห้วยข้ามหนองไปพู้นเด้แต่ว่าสิเป็นป่าป่าทึบๆเลยล่ะเพิ่นสิแปลกอยู่ว่าเพิ่นล้อมรั้วไว้มิดชิดเลยปิดประตูรั้วพร้อมแต่มีศาลอยู่ติดถนนเนาะที่ไปเห็นน่ะติดห้วยเลยไป
ครับ
ก็เลยขอเอาอยู่หั้นอ่าท่านรองเพิ่นก็เลยจุดธูปให้เราก็เลยว่ามันสิออกบ่คือเอาเลขธูปว่าซั้น
พี่น้องมันข้องใจไหมเบิกทรัพย์
เพิ่นก็ว่า ข้องใจบ่
คือ คือไปรู้อยู่ไกลแท้ เบิก เบิกทรัพย์คือได้ไปเอาอยู่ไกลแท้ครับ
อัน ก็สิรู้นั่น
ครับ
คุณพ่อขายไอติมโทรมาบอกเบิกทรัพย์เพิ่นเห็นเบิกทรัพย์นั่งเอาเลขที่ว่าเอาอยู่โพนพญานาคเราเนาะได้หลายงวดกับเจ๊นุช
ครับ อืม
เพิ่นว่าอ้าวเบิกทรัพย์เอาเลขก็เป็นติเพิ่นว่า
โอ
เป็นหมดแล้วพ่อมันสิถูกบ่ถูกเท่านั้นล่ะข้อยเลย้
้ โอ
ว่าซี้
กว่าสิได้ไปนี่
หม้องนี้น่ะสุดยอดไผมาก็ได้ไผมาก็ได้เด้แต่ว่ามันเป็นนาเขาเจ้าว่าซั้นแต่ว่ามาหลายคนย้านเข้าบ่ได้เพิ่นว่ามาเอาส่วนตัวเพิ่นว่าเอาเอากลางเว็นบ่พ่อว่าซั้นกลางเว็นสิพอได้อยู่บ่แหล้วเอาเที่ยงคืน
ครับ อ๋อ เที่ยงคืนติ
ฮ้วยเลยว่ามันสิแม่นบ่น้อเราก็ย้านบ่ได้ย้านหยังเดะคือความว่ามันเป็นป่าแล้วเจ้าของสิไปแค่สองสามคนน่ะคือมันอันตรายเราก็บ่ย้านเราก็คนต่างที่แม่นบ่ล่ะเราก็เลยบ่ไปเพิ่นโทรมาอยู่สองสามงวดปรากฏว่าเลขเข้าอยู่สองสามงวดมาคักคักบ่หั้นเดะเก้าหกหกเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้บาดนี้ผีอยู่ดอนปู่ตาเพิ่นเข้าฝันช่วงตีสี่เมื่อยหลายว่าซั้นมาแต่กองสลากว่าซั้นในฝันเอ้าไปหยังล่ะปู่ว่าซั้นไปเหยียบกองสลากไว้แล้วว่าเลขให้มันออกเก้าหกหกนี่ล่ะว่าซั้นปรากฏว่าแม่นอีหลีเลขออกอิหยังเหรอ
ครับ หกเก้าหก
หกเก้าหกเนาะ
ครับ
ก็ถือว่ามันถูกเนาะเพราะว่าเลาว่าให้สับกันให้กลับกันไปกลับกันมาอยู่ในหั้นล่ะว่าซั้นผู้โชคดีน่ะได้ฮอดรางวัลที่หนึ่งได้รางวัลที่หนึ่งถูก เขาเจ้าก็จนเซาขอว่าซั่นเพราะว่าคันเราได้หลายแล้วเราขอดูบ่ได้แล้วก็เวลาได้แหมจ้าอันได้น่ะด้วยความว่าเพิ่นเป็นปู่ตาเนาะต้องได้เลี้ยงจั่งซี้นะบางคนได้ละเสยบ่เลี้ยงหรือว่าบ่ทำบุญทำหยังนำภูมิเจ้าที่เพิ่นก็ส่วนมากก็สิบ่ได้อีกหั้นนะเพิ่นก็เลยทำการเลี้ยงตลอดบางหั้นนี่ก็ไปขอก็ให้อยู่เดะเหล้าไหบ่หรือหยังเพิ่นได้ผลไม้ก็ก็อั่นเหล้าบ่ไปเลี้ยงภูมิเจ้าที่ไปตั้งแต่ว่ารอบนี้สิจัดใหญ่อยู่ดอกเบิกทรัพย์สิเลี้ยงใหญ่อยู่ดอกสิเลี้ยงเพิ่นได้หลายอยู่ดอกสิคันถ้าเข้าไปทางในได้เนาะสิเลี้ยงข้างในแล้วก็เลี้ยงข้างนอกนำแล้วก็สิเอาปู่กับย่าไปตั้งในศาลให้เพิ่นนำเนาะค่ะสิไปจัดการดูแลให้มันดีขึ้นเนาะค่ะก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดน้ออีพ่อว่าซั้นโทรไปปานใดก็บ่ทันรับสายอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิยามติดต่อประสานงานแล้วก็สิไปแก้บนเนาะค่ะผู้ใดสิแก้บนนำเนาะค่ะผู้ใดถูกมีโชคมีลาภเด้อค่ะก็แล้วแต่ศรัทธาไผจะซื้อร่วมผลไม้ธูปเทียนเนาะค่ะแต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าสิไปนำนี่เบิกทรัพย์ให้ไปนำบ่ทันได้เด้อค่ะ
ครับ
เอฟ ซี พ่อๆแม่ๆเพราะว่าบ่ทันรู้จักเจ้าของนาเพิ่นอยู่พี่น้องแล้วก็บ่ทันได้ถามเพิ่นบ่ทันได้เข้าไปทางในแล้วก็บ่ทันได้ปรึกษาผู้ใหญ่ทางนั้นเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่นเป็นฮอดท่านรองพู้นเนาะเราก็ต้องปรึกษาเพิ่นก่อนเพราะว่าเวลาไปคนไปหลายเพิ่นสิสะดวกให้เราไปบ่เป็นสถานที่ของเพิ่นผู้พาไปนี่เป็นอีกผู้หนึ่ง
ครับ สถานที่ส่วนบุคคลเนาะ
แม่เจ้าของที่น่ะบ่ทันรู้จักค่ะ
ครับ
เอฟ ซี ฝากเบิกทรัพย์ก่อนก็ได้เนาะค่ะก็หรือบ่โทรมาถามเลขก่อนก็ได้เนาะค่ะศูนย์เก้า
ติดตามทางช่องก็ได้เนาะเบิกทรัพย์
ค่ะติดตามทางช่องนำก็ได้
ครับ
ศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่หรือว่าโทรบ่ติดหรือจั่งใดก็ให้ติดต่อมาทางช่องเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง
แล้วทีนี้ขออนุญาตถามเรื่องปู่ไหผีเราแบบไหนจะแก้บนยังไง
ปู่ไหผีเบิกทรัพย์โอ้ยสิเอาหัวหมูเด้ไปให้เพิ่นเหล้าไหไก่ตู
คือที่มาที่ไปเป็นยังไง เข้าเหรอเบิกทรัพย์
เข้าแปดเก้าจำได้บ่ที่ออกให้คลิปแรกหั้นนะไปขอเพิ่นว่าเบิดปัญญาสร้างอะล่ะพญานาคก็ได้ลานธรรมก็หมดปัญญาสร้างส่วนมากเขาเจ้าถือก็มีซีดีบ่มีไผทำบุญนำเจ้าของเขาบ่ถือคันซื้อแล้วก็ให้หมู่บ่ได้จั่งซี้นะคันเราให้หมู่แล้วก็บ่ซื้อบ่ได้มันสิบ่ถูกขอซอยอีกจักเที่ยขอเงินสามล้านมาสร้างว่าซั้นขอถูกสามล้านว่าซั้นหั้นล่ะเลยไปทุ่มเก้าหกศูนย์ดูหลายคันถูกตัวนั้นน่ะได้สามล้านอีหลีแต่ว่าเพิ่นก็เลยว่าสร้างศูนย์ห้าในฝันเบิกทรัพย์น่ะเถียงเพิ่นมันมาถูกตัวเถียงเพิ่น
จำได้ค่ะ
ปู่ข่อยซื้อเจ็ดเก้ากับแปดเก้าข่อยฝันว่าได้จับกุ้งกับจับปลาแต่ว่าข่อยได้แต่กุ้งอะหลายหลายว่าซั่นมันบ่แม่นมันสิออกศูนย์ห้าเพิ่นได้เถียงเฮาหั่นน่ะก็เลยไปเบิดเงินนำศูนย์ห้าเนาะก็ได้ได้แปดเก้าของปู่ไหผีที่เจ้าของเถียงเอาในฝันน่ะเนาะก็บ่บ่บ่ตัวเน้นแต่ว่าก็ได้อยู่เนาะค่ะสำหรับปู่ไหผีก็แม่นก็สิขอต่อเนื่องจนกว่าสิได้ครบเงินสามล้านถือครบสามล้านยามใดก็สิเซาขอเพิ่นขอเพิ่นให้เพิ่นซอยอีกเป็นครั้งสุดท้าย เพิ่นก็มาเข้าฝันส่วนมากปู่ไหผีจะมาเข้าฝันเป็นเลขฝันเนาะค่ะอาจจะมีเข้ามีหลุดแล้วแต่ดวงไผดวงมันแต่ว่าสำหรับปู่ชัยภูมิเบิกทรัพย์ก็รอคือกันรอประสานงานเพิ่นคือกันให้ท่าเอาเด้อค่ะพี่น้องได้แล้วก็สิฟ้าวบอกเนาะค่ะทางช่องก็สิฟ้าวบอกได้ทุกๆช่องเนาะค่ะเนาะย้านว่าบ่เห็นเนาะจ้ะงวดนี้ก็ต่องวดไว้ก่อนโตมักเนาะค่ะเนาะมีกระดาษบ่เจ๊
มีอยู่จ้ะ
เขียนให้นำแน่ตัวเดียวน้องดอกชอบเก้าสามสามเก้า
เปลี่ยนไง
ไปได้มึงมาเขียนให้แน่
ส่ำกันนั่นล่ะ
เอามาก็ได้เอาซ้ำกัน
เขียน
<laughs> ได้เพื่อซ้ำกันเอามันสิถือเขียนงามบ่งามก็ถือเนาะพี่น้องเนาะ
<chuckles> แม่น
ตัวนี้นะคือว่ามักส่วนตัวไผบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะแต่ว่าย่านอั้นเนาะจ้ะจะตามเลขเก่าเนาะค่ะชอบเบิกทรัพย์ชอบเนาะต่องวดไว้เลยอุ้ยแต่คนถือหลายได้สะอ่อนเลขอันปู่หลายวันที่สิบหกเนาะ
เอาต่องวดเลย
สองงวดอันนี้ชอบชอบเฉยๆ
กลับหัวได้ไหม
จ้าบ่บ่บ่กลับเลขตัวเดียวนึงดอกแต่ว่าเบิกทรัพย์สิรออั่นไปทุ่มนักนักอัดนักนักกับเลขลับชัยภูมิงวดนี้ว่าสิตั้งจิตนั่งสมาธิเอาจักตัวสองตัวส่วนตัวเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิรอเลขของคุณพ่อสิพาเพิ่นไหว้ภูมิเบิกทรัพย์สิเป็นผู้กล่าวไหว้ภูมิแล้วก็ให้พ่อเลาจุดธูปให้คือเก่าเลาจุดแม่นเลาสิแม่นเลขธูปมันคือออกเงื้อพ่อว่าซั่นถามเพิ่นเนาะเพิ่นได้ว่าพ่อเอาซุเที่ยน่ะพ่อจุดธูปเอาถูกตลอดบ่สามกับสองจุดธูปนี่บ่พ่อคือเอาง่ายแต่แม่นคันภูมิเพิ่นให้แม่นเฮาเอาจั่งใดก็ถูกเลาว่าจั่งซี้เบิกทรัพย์สิรออัดหนักๆตัวนั่นล่ะขอปลดหนี้ปลดสินขอไว้จักงวดเถอะห้าหรือแปด
เพิ่นเพิ่นขอห้าครับ
ขอห้างวดนะคะ เอฟ ซี อย่าว่าบ่เห็นเนาะค่ะคันแม่นเห็นก็ซื้อหยิบลอตเตอรี่ไว้นิดหน่อยคันยามมันบ่ถูกก็หลายคนอยู่เด้บ่ถูก เพราะว่าขอแค่ห้างวดห้างวดพอเนาะค่ะห้างวดเท่านั้นเนาะค่ะ แต่ว่าคันถืกซุงวดนี่การเปลี่ยนแปลงก็สิหลายเติบอยู่ดอกสำหรับศาลของปู่อาจสิสร้างศาลให้เพิ่นเพิ่มหรือจั่งใดก็สิรอติดต่อเจ้าของที่เพิ่นก่อนเด้ออันนี้เป็นเลขชอบส่วนตัว บอก เอฟ ซี ไว้มักในใจค่ะ แต่ว่าก็สิอัดหนักอยู่มักในใจก็ได้
ชอบส่วนตัว
เพราะว่าเป็นเลข
อันนิ่ง
นะครับ
ดัง
แน่ค่ะ นิ่ง
ดังแล้วก็กลัวอั้นด้วยเนาะค่ะเนาะย่านอั้นพร้อม เลขดังพร้อม จังใดก็ดังก็แล้วกันงวดนี้เก้าสามจะตามเลขตัวนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้คือบอกไว้ก่อนสำหรับผู้ใดมักก็จังตามเด้อค่ะพี่น้อง
เก้าสามเม็ดเดียวบ่ครับ
โอ้ยได้ไปไกลคักบ่คิดว่าสิไปไกลปานนั้นจักเทื่อก็ต้องยกความดีความชอบให้เอฟซี
เลขสอบส่วนตัวเบิกทรัพย์เด้อครับ
เพราะว่าเพิ่นลงทุน support ค่าน้ำมันให้ ไปให้แน่เพิ่นว่าแม่อยากได้แฮงไปให้แน่ว่าซั่นถือบ่มื้อนี้บ่ทันได้โทรคุยกันอยู่ค่ะแต่ยากเลาว่าเลาสิตั้งใจสิซื้อเลขลับชัยภูมิเท่านั้นเลาว่าไปให้แม่แน่แม่โอนค่าน้ำมันให้เดี๋ยวนี้ว่าซั่นก็เลยได้ไปเนาะค่ะพี่น้องตามจริงเบิกทรัพย์บ่ไปไกลปานนั้นเด้มันไกลแฮงสองร้อยกว่าโลค่ะบาดนี้เราไปก็จักสิถูกบ่ถูกบาดนี้เราก็เลยบ่กล้าไป คุณแม่เพิ่นได้ support ค่าน้ำมันเนาะค่ะ คุณแม่อิหยังน้อชื่อเพิ่นเพิ่น support อยู่สองสามคนนี่ล่ะ ก็เลยขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเฮ็ดให้ เอฟ ซี แล้วก็เบิกทรัพย์ได้ถูกเลขแปดแปดเก้าตามจริงบ่เคยซื้อแหมเห็นเลขแล้วใจจูบยาวๆแล้วเอาแม่เอาแม่แบบใจขึ้นเลยมื้อนั้นน่ะถ้าแม่นลอตเตอรี่อยู่ใกล้นะย่านได้เกลี้ยงหลายแผงอยู่มื้อนั้นได้หลายเติบ มักแห้งแปดเก้าเก้าแปดเนาะค่ะแล้วก็แปดเจ็ดนี่ก็เป็นของคุณพ่อไอติม
อืม
เพิ่นให้มาเพิ่นว่าผีนำมาบอกให้เอานักนะคือ ให้ตัดสองตัวเนาะค่ะ ถึงแม่นซื้อก็สิถือเลขล่างอยู่ลอตเตอรี่แปดเจ็ดเนาะค่ะสำคัญว่าคนสิซื้อบ่เท่านั้นเนาะงวดนี้เตรียมรอไว้เด้อค่ะ อัดนักนักถ้ามักถ้าไผมีดวง พิมพ์รอเปิดโชคเปิดดวงนำกันแล้วก็สิไหว้ปู่อยู่นี่อยู่เนาะค่ะเนาะมี เอฟ ซี ขอเปิดโชคเปิดดวง เห็นเลขบ่ซื้อโจดไว้บ่ซื้อบ่มีโชคบ่มีดวงหลายว่าซั่นเบิกทรัพย์ก็สิเลี้ยงปู่ย่าแล้วก็เปิดดวง เดี๋ยวเบิ่งมื้อก่อนเนาะค่ะว่ามื้อใด เพราะว่าบุญเพิ่นอยู่นี่ว่าถ้าถูกเลขสามตัวลูกจะเลี้ยงไก่ต้มแล้วก็บวงสรวงเปิดโชคเปิดดวงว่าซั่นแต่ว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งสิเอาหมอลำมาลงมางานให้ปู่ฟัง จั่งใดปู่อยากกินไก่ต้มพี่น้องถูกสามตัวบ่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งแหม นี่แหมบนบนมือออกเลยเด้ก็สิได้หาไก่ต้มมาเลี้ยงปู่นำผลหมากรากไม้ก็สิเปิดดวงเปิดโชคเนาะค่ะ
อืม
ใครอยากเปิดก็บ่ได้ยากเนาะค่ะ ตามศรัทธาหรือบ่ก็ซื้อบายศรีผลไม้ธูปเทียน อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเฮ็ดแล้วมันปังเฮ็ดแล้วมันหมานเฮ็ดแล้วเกิดโชคเกิดลาภนะส่วนตัวของเบิกทรัพย์เนาะก็อีกอย่างฝันซะก่อนเด้จั่งได้เฮ็ดฝันว่าเพิ่นยาอยากถูกเลขให้อีหลาบวงสรวงดู๋ๆเปิดโชคดู๋ๆเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าดู๋ๆมันก็ถูกเท่านั้นตัวสิหาแต่ไปเอาไกลๆเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเข้าฝันหลังจากเพิ่นฝันมาก็ถูกมาตลอดแต่ว่าถูกบ่หลายมีรอบนี้ได้หนักเนาะค่ะเป็นความเชื่อเฮาขอนำภูมินำเจ้าที่งวดสิมาถูกบ่ถูกมาลุ้นกันเด้อค่ะผู้ใดรอก็พิมพ์รอไว้ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ขอยกอีกจักเที่ยแหน่ค่ะ
เลขมักเลขชอบของเบิกทรัพย์นะครับ
มักเฉยๆนะคะมักเฉยๆไผบ่มักก็บ่ต้องซื้อเด้อจ้าตัวนี้น่ะคือมักซื่อๆสินำเลขเก่าเลขเก่าเนาะค่ะเนาะเก้าสามสามเก้าเนาะค่ะก็สิหยิบลอตเตอรี่ไว้ทุกงวดทุกงวดเนาะค่ะเพื่อโชคดีได้รางวัลที่หนึ่งชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เอฟ ซี
เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
เห็นบ่ค่ะพองวดก็บ่ทันฝันหยังดอกพี่น้องสงสัยรอปู่รอไปแก้บนปู่พุ่นล่ะจั่งสิฝัน
อ่ะ อ่ะ
ปู่ไหผีจะไปขอก่อน
แม่นปู่ไหผี
ขอบคุณเบิกทรัพย์นะคะ
เลขสิแม่นนี่ต้องไปลอยเอาเด้พี่น้องอันนี้ก็ไปลอยเอาคือกัน
ก่อนจะไปชัยภูมิ
ไม่ค่อยสิแม่นเนาะ
แม่นอีหลีอันนี้ไปลอยเอามักซื่อๆค่ะสิเหมาแผงงวดนี่ละสิเหมาเลย
อืม
ชอบส่วนตัวเนาะครับนะ
พ่อลอตเตอรี่เจอกัน
แสดงว่ามักนี่มันต้องมีที่มาใช่ไหมเนี่ย
เอาก็อายุอันพุ่นละ
อ
อืมอืม
แม่หลวงเฮาพุ่นละ
ื ม
มองมาก
จังใด
อ
มองมาก
ก็ต้องซื้อจังใดก็ต้องได้เอาละงวดนี้นะ
ืม ครับผม
คิดว่าสิมางวดนี้ล่ะพี่น้อง
อืม
บ่ฝันบ่หยังเอาเลขอายุแม่หลวงเฮานี่ล่ะ
อืมชอบ